เริ่มต้นให้ ข้อคิดเรื่อง พิธีกรรม ก่อนอื่นในการที่พวกเราเป็น ชาวพุทธ การที่เราได้ท่อง บทสำคัญสำคัญ ขึ้นใจ เราถือว่าเป็น หน้าที่ อย่างหนึ่ง เพื่อว่าต่อไป มีพิธีกรรม อยู่ที่บ้านเช่นนิมนต์พระ มาสวด หรือว่ามีอย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่ หรือว่างานแต่งงาน หรือว่างาน งานกุศลก็มีงานศพก็มีถ้าเรา สามารถ ประกอบพิธีกรรม ทางศาสนาได้คล่องแคล่วไม่ต้องดูหนังสือ รู้สึกว่าจะดูดี แล้วก็น่าจะถือว่า เป็นหน้าที่ อย่างหนึ่ง ท่องก็ท่องไม่ท่องไม่ยากเท่าไหร่จะทำให้มีความ เชื่อมั่นในตัวเองเวลามีหน้าที่ นิมนต์พระที่บ้านเราก็ทำ ทำได้เองไม่ต้องไปปรึกษาใคร พิธีกรรม เอง เป็นสิ่งที่ จำเป็นไหมมีประโยชน์อะไรไหมหรือเป็นเรื่องงมงายไหม ก็คงจะแล้วแต่ จิตใจ ของแต่ละคนเข้าใจจุดประสงค์เข้าใจความหมายของสิ่งที่ ตัวเองกำลังทำอยู่ ทาง พระพุทธศาสนาเราก็มีพิธีกรรม อยู่บ้าง แต่ส่วนส่วนมาก เกือบ ในทุกๆกรณีนะเท่าที่ ได้สังเกต ก็มีความหมายที่ดี แต่บางทีความหมายนั้นไม่ ไม่ได้ชัดเจนทีเดียวอาจจะต้องมีผู้ อธิบายแล้วเราต้องสนใจศึกษา มี ในบท สวดมนต์เมื่อกี้นี้ในบทธรรมคุณ ก็มีคำว่าเอหิปัสสิโก ซึ่ง ความหมาย ถ้าแปลภาษาภาษาไทยง่ายๆก็คือ เชิญมาพิสูจน์หรือว่าท้าพิสูจน์ คือธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยทนต่อการพิสูจน์ ต้องการให้ผู้ศึกษาธรรมะ พิสูจน์ด้วย ไม่ต้องการให้ให้เชื่ออย่างงมงาย แต่ไม่ต้องการให้ปฏิเสธอย่างงมงาย เพราะการปฏิเสธ โดยขาดข้อมูลขาดความเข้าใจ ก็คือความงมงายประเภทหนึ่งคือเชื่อโดยความงมงายหรือไม่เชื่อโดยความงมงายก็งมงายพอๆกัน พิธีกรรมบางอย่างก็มุ่งที่จะสร้างบรรยากาศ ที่เอื้อ ต่อการ พัฒนาคุณธรรมบางอย่าง เราอาจจะ เคย เข้าโบสถ์หรือคาธีดรัลของพวกคาทอลิก แต่ว่าท่านก็จับประเด็นนี้ได้ดี คือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น สถาปัตยกรรมกระจกสี กลิ่นธูปอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็มุ่งที่จะ สร้างอารมณ์ ที่ผู้มีศรัทธาจะรู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างมุ่งที่จะเกิดผล ทางด้านปัญญา บางสิ่งบางอย่างก็มุ่งที่จะเกิดผลทางด้านอารมณ์ ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างถ้าเรา วิพากษ์วิจารณ์ว่า ไม่เกิดผล ทางด้านสติปัญญา ก็อาจจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ถูกก็ได้อาจจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ผิดก็ได้เพราะอยู่ที่จุดประสงค์ในเรื่องนั้นว่ามุ่งที่จะให้ผลทางด้านสติปัญญาและมุ่งที่จะให้ผลทางอารมณ์ ถ้าสิ่งใดมุ่งที่จะเกิดผลทางอารมณ์แล้วไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เกิดผลทางสติปัญญาก็เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ผิดที่ ไม่ถูกต้อง ส่วนใหญ่ ทางพุทธศาสนามันเป็นศาสนาแห่งปัญญาอยู่แล้ว ก็เน้นที่สติปัญญา แต่ในขณะเดียวกัน ก็ยอมรับว่าการสื่อสาร การทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนะ มันไม่ใช่เรื่องของสมองอย่างเดียว ถ้าเราสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นกันเอง ปลอดภัย เป็นต้น ผู้ศึกษาจะเรียนรู้ได้ง่ายกว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่รู้สึกแปลกแยกหรือว่าไม่ปลอดภัยเป็นต้น ดังนั้นการจะเรียนรู้การจะซึมซับการจะเข้าใจในบางสิ่งบางอย่าง เป็นเรื่องทางอารมณ์ด้วยเป็นเรื่องทาง ความฉลาดด้วย ถ้าว่าเราอยู่ในที่เรารู้สึก กลัว กังวล ไอ คิว อาจจะ ไม่ได้ทำงาน เพราะว่าอารมณ์มาทับถมอารมณ์มาครอบงำ นี่ ส่วนมากงานต่างๆนี้จะเริ่ม กับพิธีขอศีล ในพิธีกรรมนี้ก็น่าสนใจหลายประการ ข้อแรกก็คือ เรา เริ่มด้วยการ ขอ มีการคำเขา กล่าวว่าขอศีลจากพระ ที่จริงพระท่าน ให้ศีลไม่ได้ สิ่งที่ เราให้ก็คือ สิกขาบท และการที่มีคำขอ จากฝ่ายคฤหัสถ์ ฝ่ายฆราวาส ก็มีคำสอน สอนอยู่ ด้วยว่า ศีลในความหมายของพุทธศาสนาต้องเกิดด้วยความสมัครใจ ถ้าเราไม่ทำบางสิ่งบางอย่างเพราะกลัว อย่างเช่นกลัวติดคุกติดตารางกลัวคนอื่นดูถูกดูหมิ่น ถึงแม้ว่าความเรียบร้อยทางด้านสังคมอาจจะเกิดขึ้น เราไม่เรียกว่าศีลในความหมายของพุทธศาสนา มันก็เป็นแค่ความเรียบร้อยเฉยๆดังการกล่าวขอศีล ก็เป็นการ ประกาศว่าตัวเองต้องการจะฝึก ตัวเอง ด้วยสิกขาบท ห้าข้อและแปดข้อเป็นต้น ความหมายของคำว่า ปาณาติปตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิเป็นต้น คือสิกขาปดังก็มาจากคำว่าสิกขาบท บทสิกขาบทฝึกหัด นั่นเป็นการกล่าวว่าขอ ตั้งใจเราก็ตั้งใจ ฝึกพฤติกรรม โดยการ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น แต่ก่อนที่เราเริ่ม กล่าวคำว่าปาณาติปาตาเป็นต้นนั้น ก็มีการขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะ ถ้าเราไม่เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะก็ยังไม่ใช่ศีล ในความหมายของพุทธธรรมการเข้าถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็คือเป็นการกล่าว ยืนยัน ในเรื่องอุดมการณ์ชีวิต หรือว่าเป้าหมาย ชีวิต การขอเป็นพระพุทธเจ้าและการเข้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ก็มีความหมายสองระดับ ระดับหนึ่งก็คือความ การ ยืนยันว่าเราเชื่อว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง พระพุทธเจ้า ทรงรู้ทรงเข้าใจ ธรรมชาติของมนุษย์ตามความเป็นจริง หลักความเจริญหลักความเสื่อม สิ่งที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ เราเชื่อว่าพระพุทธเจ้ารู้จริง พระพุทธเจ้าเป็น ผู้นำทาง เป็นผู้ชี้บอกที่ สุดยอด เราก็ยอม เราก็ยอม ตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพราะเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง เป็นเรื่องความเชื่อในองค์พระพุทธเจ้าผู้ที่ตรัสรู้ที่ประเทศ อินเดียเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว แต่ความหมายระดับ ลึก กว่านั้น ก็คือเราถือพุทธภาวะ เป็นที่พึ่งทางใจ คือการที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุ เป็นพระพุทธเจ้า ก็ด้วยปัญญา เมื่อ พระพุทธเจ้า บรรลุแล้ว คุณธรรม ที่ ปรากฏชัดเจนที่สุด ในพระทัยของพระองค์ มีคือปัญญา และความกรุณา ทั้งการถึง พระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่ง ทางด้านจิตใจ ก็คือการ ยอมรับ ปัญญาและความกรุณา เป็นคุณธรรมสูงสุด เป็นอุดมการณ์ เราต้องการจะเป็นผู้ที่เจริญ ด้วยปัญญาและด้วยความกรุณา ตามพระยุคลบาทของพระองค์ แต่เมื่อเรากราบครั้งแรกเรากราบพระพุทธเจ้า เรากราบ พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้จริง กราบพระพุทธเจ้า ผู้ที่ ตรัสรู้ที่ประเทศอินเดียเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วผู้ที่ได้ พิสูจน์ ด้วยพระองค์เองว่าการตรัสรู้ไม่จริงการพ้นทุกข์ไม่จริง ความเป็นอิสระ ไม่จริง และในเดียวกันเราก็กราบพระกรุณาความเมตตาปัญญาและความกรุณา ว่าเป็นคุณธรรมสูงสุด ในชีวิตของข้าพเจ้า ส่วนธรรมะ ธรรมะคือคำสั่งสอนซึ่งเหมือนแผนที่เป็นแนวทาง เราถือว่าคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้า สั่งสอนเอาไว้ เป็นสิ่งที่นำไปสู่ ความตรัสรู้ นำไปสู่ความพ้นทุกข์จริง นั้นการที่เรา ถือ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นแนวทาง เป็นที่พึ่ง ก็เป็นการเข้าถึงพระธรรม เป็นที่พึ่ง และธรรมะ ในระดับ ลึกกว่านั้นก็คือ ธรรมะที่ปรากฏอยู่ในจิตใจคุณธรรม ต่างๆที่ปรากฏเป็นผล จากการปฏิบัติ กุศลธรรมทั้งหลาย จนตลอดจนถึง อุตริมนุสธรรม ธรรมที่นำเราออกจาก วัฏสงสาร สังฆคุณ เราถึงพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็ถือว่าเรา เคารพนับถือเราคารวะ เรายกย่องเราเชิดชูผู้เป็นพระอริยเจ้า ผู้ที่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าไม่มีพระอริยเจ้า อยู่ในโลกตั้งแต่สมัยพุทธกาล ทุกวันนี้พุทธศาสนาคงหายไปแล้ว ทางไปสู่ความพ้นทุกข์คงไม่ปรากฏอีกแล้ว ในการที่มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ ที่ได้บรรลุธรรม ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงทุกวันนี้ เป็นการ เป็นความอบอุ่นใจและเป็นความ สบายใจเป็นกำลังใจว่า ไม่พ้น ไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ธรรมดา ที่จะได้รับผล จากธรรมะ ของพระพุทธเจ้า และมีผู้ที่เข้าถึง หลักธรรม และเปิดเผยและเผยแผ่ ให้พวกเราได้ตลอดเวลา สังฆคุณก็คือการ เอาหลักการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ของพระอริยเจ้าทั้งหลายเป็นหลักชีวิตของตน ถ้าเรากราบพระธรรมเป็นครั้งที่สอง เราก็กราบ คำสั่งสอนพุทธเจ้าที่เป็นแผนที่ นำไปสู่ความพ้นทุกข์ เราก็กราบคุณธรรมต่างๆที่นำมนุษย์เราออกจากทุกข์ไปสู่ความพ้นทุกข์ แล้วก็กราบพระสงฆ์กราบพระอริยเจ้าทั้งหลาย ที่ได้เข้าถึงหลักธรรมได้เปิดเผย ชี้แจง แล้วก็กราบ สังฆคุณคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นหลักชีวิต สำคัญเริ่มตั้งแต่การกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ยังมีความหมายที่ กว้างขวางและลึกซึ้ง แต่เมื่อเราได้ตั้งเข็มทิศชีวิตเอาไว้ยืนยัน ระลึกอยู่ในอุดมการณ์อุดมชีวิตของตัวเองจึง ได้รับศีล ทีนี้ศีล แต่ละข้อก็ถือว่าเป็นเครื่อง ฝึกพฤติกรรม ศีลในทาง พุทธธรรม ยังต้องอยู่ในบริบทของ ไตรสิกขาคือการฝึกกายวาจาใจของตน ให้ดีให้งาม ให้พ้นทุกข์ ฉะนั้นถ้าเราเทียบ ศีลแต่ละข้อกับ ศีลธรรม ในศาสนาอื่น เช่นบัญญัติสิบประการของคริสต์อะไรเป็นต้น อาจจะเห็นว่าซ้ำกันหลายข้อ จนกระทั่ง คนบางคนก็ยังถือว่า ศีลธรรม มันก็เหมือนกันทุก ศาสนาทุกทุกลัทธินี่ก็มีเหมือนกันเป็นเป็นเรื่องสากล แต่ทั้ง ทั้งพุทธธรรมเรามันต่างกัน อยู่ที่ เราไม่ถือว่า ศีลธรรมเป็นคำบัญญัติจากพระผู้เป็นเจ้าและจาก จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แต่ถือว่าเป็นหลักชีวิต ของผู้ที่ต้องการ ความความเป็นอยู่ที่สงบร่มเย็นสมานสามัคคี แต่ต้องการจะอยู่ในหมู่ต้องการจะอยู่ในชุมชนแต่ชุมชนครอบครัวจนตลอดจนถึงสังคมโลก ลักษณะที่ จิตใจเรา ปราศจากมลทินปราศจากความเดือดร้อน มีความ เคารพนับถือตัวเองได้ เรื่องนี้ก็ได้กล่าวไปแล้วว่าเป็นเรื่องของความสมัครใจ การเห็นประโยชน์ในการควบคุม กายวาจาของตน ถ้าหากว่าเราไม่มีขอบเขตการกระทำ ที่ชัดเจน เราไม่สามารถบริหารพฤติกรรมตัวเองภายใน ขอบเขตนั้น การที่เราจะเคารพนับถือตัวเองเป็นเพื่อนกับตัวเองรักตัวเองนี่ยากมาก อันนี้ก็เป็นสมมติฐานของของพุทธธรรมอย่างหนึ่งที่ต้องการให้ทุกคนพิจารณาว่าใช่หรือไม่ใช่ พุทธองค์ตรัสไว้ว่า คนเราจะมีความสุขต้องเคารพนับถือตัวเอง ผู้จะเคารพนับถือตัวเองต้องสามารถบริหาร กายวาจาใจของตนโดยเฉพาะกายวาจา ถ้าเราห้ามใจ ใน ในการกระทำและการพูดที่เบียดเบียนผู้อื่นและเบียดเบียนผู้อื่นถ้าบริหารตัวเองแค่นี้ไม่ได้ เราจะเคารพนับถือตัวเองได้ยาก ฉันจะ <coughs> จะสังเกตว่า คนทั่วไปสิ่งที่กลัวที่สุดคือกลัวอยู่คนเดียว ในประเทศที่ ไม่มีการประหารชีวิต การลงโทษที่หนักที่สุด คือให้ขังอยู่กักขังอยู่คนเดียว และไม่มีเครื่องบันเทิง ไม่มีทีวีไม่มีวิทยุไม่มีโทรศัพท์ไม่มีไอพอดไม่มี ไม่มีพวกนี้เลยคืออยู่กับตัวเองและถือว่าทรมานที่สุด